ก็ในความรู้สึกตอนนั้นนะครับ ก็มันเกมมันอึดอัดทั้งเกมครับด้วยทั้งเขาและเราด้วย ก็พยายามที่จะแบบว่าขึ้นถ้ามีจังหวะก็บอกน้องๆตลอดว่าถ้ามีโอกาสยิงได้ยิงเลยครับ แล้วจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่เข้าทางพอดี ผมก็ได้ตัดสินใจยิงก็อย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนตัวผมว่าผมคิดว่าอินโดในทัวร์นาเมนต์นี้ผมคิดว่าเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วด้วยเขามีเวลาที่เก็บตัวแล้วก็ด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์จาก AFF ซึ่งมันแตกต่างจากของเราที่ใช้น้องๆ U23 ครับแล้วก็ แต่วันนี้พวกเราทุกคนด้วยน้องๆด้วยหัวใจที่แบบทุกคนสู้แล้วก็ทำการบ้านมาอย่างดีครับเกมมันอาจจะอึดอัดครับแต่ด้วยแท็กติกต่างๆอ่ะมันก็เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้ว เราก็ทำได้ครับ ก็ ตอนนี้ก็เรา คิดว่าไม่ว่าจะเจอทีมไหนรอบต่อไปก็คงเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วรอบชิงแล้วพวกเราทุกคนก็คงจะโฟกัสว่าทำให้เต็มที่ก็พอครับทำให้ดีที่สุดก็พอแพ้ชนะตรงนั้นเรามันเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับแต่ขอแค่ให้น้องๆและตัวผมด้วยแล้วก็ทุกคนด้วยทำให้เต็มที่แล้วผมคิดว่าถ้าเราเต็มที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าชัยชนะจะเป็นของเราครับ ก็แล้วแต่ครับได้หมดว่าผมมองว่าเราโฟกัสของทีมตัวเองมากกว่า ครับขอบคุณครับ
Did you cry after the game, like to release all that pressure?
I didn't really cry. No? I was just over happy. No? That's it. Because again, fantastic team spirit, fantastic fighting spirit, and I believe that is why we love that game. That's why we work with football, and games like that are the games that make you really proud as a coach. Again, all the credit to the players next. They did the job. We didn't have time for training. We came here together. We have one training session, and to deliver a performance like that, they are just good, and I'm happy for them and really proud of them.
ก็ไม่ได้ร้องไห้นะ ก็ดีใจมีความสุข แล้วก็ภูมิใจกับผู้เล่นของเรามากกว่า เพราะอย่างที่ทุกคนทราบดีเรามีเวลาแค่วันสองวันฮะก่อนที่จะได้รวมตัวกันจริง ๆ 20 คนแล้วก็เดินทางมาที่นี่ มันไม่ได้มีเวลาซ้อม แต่ว่าก็คือต้องชื่นชมผู้เล่นนักสู้ของเราทุกคนนะในวันนี้ที่แสดงให้เห็นถึงทีมสปิริตที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ต่อสู้กันเป็นทีมอย่างยอดเยี่ยมทำให้เราผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ Some fights at the end and yellow card for you.
Believe me, this yellow is not fair. I was stepping inside the pitch because I want to take the players out of the fight. And then the referee say, you cannot go inside. I say, but I want them to get out. I don't want to fight. And for that, he gave me the yellow. But my intention was, again, to get the players out of that fight, especially Jonathan that was involved on yellow already, William already out. So I don't want us to fight like that. And at the end, I got the yellow card for that. And okay, I mean, if it's in the rules that I cannot step in, it's fine. But again, I have in this case, a good intention.
ก็จริงๆเจตนาดีนะต้องการที่จะเข้าไปเบรกผู้เล่นไม่ให้ทะเลาะกัน แล้วก็ให้เสียใบเหลืองหรือว่าใบแดงเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่ากรรมการเห็นว่าเข้าไปในสนามก็ ถ้ามันเป็นไปตามกฎก็ต้องเป็นใบเหลืองไปนะ แต่ว่าเจตนาดีนะ ก็แน่นอนนะ รอบชิงเราก็ต้องมานั่งศึกษาดูคู่แข่งอีกทีนะไม่รู้จะเจอใครนะยังแข่งไม่จบนะเดี๋ยวก็ต้องดูกันนะแต่ก็เราก็พร้อมนะเดี๋ยวต้องมานั่งวิเคราะห์กันอีกทีในจุดแข็งจุดอ่อนของเขาแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อที่รอบชิงนะแต่วันนี้มันก็ สุดยอดแล้วนะแล้วก็ต้องชื่นชมวีระเทพนะปกติยิงเท้าขวาไม่ได้นะไม่รู้วันนี้ไป ยิงมาได้ยังไงนะเท้าขวาก็ยิงไปอย่างสวยงามนะประตู
มุมมองอยากจะล้างตากับมาเลเซียหรือว่าเวียดนามมุมมองไง
You wanna face Malaysia to get the revenge or you wanna face Vietnam?
อะไรเขาได้นะ
ไม่ต้องแปลนะวันนี้